Dance across your face. Oh, what is there to say? The glitter washed away, but we still find a piece of it like every other day. And I miss you the way you miss a train. But we were only kids and we had nobody to blame. Ooh, nobody to blame.
สวัสดีค่ะ นี่ฟ้าเอง หรือจะเรียกว่าชอฟอ หรือจะเรียกว่าชาวฟ้า หรือจะเรียกฟ้าเฉยๆก็ได้ และนี่ก็คือพี่มิ้นที่ชวนเรามาเที่ยวเอดินบะระวันนี้ Love ๆนะ ซึ่งวันนี้เราจะไป Christmas Market ที่ Edinburgh กันค่ะ เราต้องนั่งรถไฟจากลูคาไปลงเอดินบะระใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆ แล้วก็เดินต่อไปอีกนิดเพื่อไป Christmas Market ค่ะ พอถึงสถานีเราก็เดินออกมา อากาศหนาวมาก แล้วเราก็เข้าอาคารเพื่อไปแตะบัตรออก แต่ทุกคนจะบอกว่าเราลงผิดสถานีเว้ย พี่มินก็เลยเดินเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ ถามไปถามมา เขาก็บอกว่าให้เราเดินกลับเข้าไปแล้วก็ไปขึ้นรถไฟจากที่เดิมที่เราเคยลงมานั่นแหละค่ะ Thank you. แล้วเราก็เดินกลับขึ้นไปนั่งรถไฟต่อ จากนี้เราก็คงจำได้แม่นแล้วว่าถ้าเราจะไปเอดินบะระเราต้องลงสถานีเวเวอร์ลี่ พอถึงปุ๊บก็เห็นคนเยอะมาก สถานีก็ใหญ่มาก นี่ว่าถ้ามาคนเดียวคงหลงแน่ๆ แล้วพี่มินก็อาสาเป็นตากล้องให้เรา1 วัน
ก็คือขึ้นไปเรื่อยๆ ใช่ วันนี้เป็นวันแรกที่ชาวฟ้ามา Edinburgh
แล้วก็คือเดี๋ยวจะนำพี่มินเที่ยวนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไป Christmas Market กัน ตอนนี้หนาวมากเลย
พอออกมาข้างนอกก็ต้องตะลึงกับความสวยของเมืองและก็อาคารต่างๆ เหมือนหลุดออกมาจากในหนังประวัติศาสตร์ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
Shy and taking the temperature, colors I'd never seen.
เดินออกจากสถานีเวเวอร์ลี่มาไม่ถึง 5 นาที เราก็เข้ามาอยู่ในงาน Christmas Market แล้ว พอเดินเข้ามาในงาน เราก็จะเห็นของใช้ของฝาก ของจุกจิกเต็มไปหมด ซึ่งนี่ไม่ใช่เป้าหมายหลักของเราค่ะ เพราะว่าเป้าหมายหลักของเราก็คือของกิน เดินเข้าไปอีกหน่อย ก็เห็นชิงช้าสวรรค์ แล้วก็ซุ้มอาหารเยอะมาก และที่นี่ก็มีซุ้มปาโป่งปาลูกดอก เหมือนกับงานวัดบ้านเราเลยค่ะ แล้วเราก็เดินมาเจอร้านมันทอดที่เป็นเกลียวที่เราอยากกินมาตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ไทยแล้วค่ะ ก็เลยจัดซะหน่อย นี่มันพรหมลิขิตชัดๆ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาซื้อ chip stick นะคะ 5 ปอนด์ใหญ่มาก 5 ปอนด์ก็ประมาณ 225 บาท เดี๋ยวมาลองกินกันนะคะ ดูก็รู้ว่า enjoy ขนาดไหน แต่เนี่ยแค่เรียกน้ำย่อย ของจริงมันต้องอันนี้ ฮอทดอกจากเยอรมัน กินชาตินี้ อิ่มถึงชาติหน้า
อะไรค่ะพี่แมน
Happy แล้วเราก็มายืนดูคนเล่นเครื่องเล่นกันอย่างหนุกหนาน ถามว่าทำไมเราไม่เล่นน่ะหรอ ก็เพราะ จุกจ้า ยืนดูวนไป พอเดินดูในงานเสร็จ เราก็เดินออกมาข้างนอก ไปที่ห้างเซนต์จอห์นที่อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจาก Christmas Market ในห้างคนแน่นมาก แล้วตรงโถงทางเดิน อากาศก็หนาวมากด้วย น่าจะเป็นช่วงใกล้เทศกาล คนเลยออกมาซื้อของขวัญกันเยอะ พอมองไปรอบๆ เราก็เห็นคนแต่งตัวแฟนตาซี เหมือนจะมาโปรโมทอะไรสักอย่าง แต่เราก็ไม่กล้าเข้าไปถามหรอก และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆห้าง สวยมาก แต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังซ่อมแซมไม่เสร็จ เดินลำบากหน่อย แต่ไม่เป็นไร วิวสวย เราโอเค และเป้าหมายต่อไปของเราก็คือไปตามหาร้านไอติม Mary Milk Bar นะคะ พี่มิ้นบอกมาว่าถ้ามา Edinburgh เนี่ยต้องมากินร้านนี้ให้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นไหนๆเรามาแล้วเนี่ย เราก็จัดสิคะ ระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ย ไฟสวยมาก ก็เลยแวะถ่ายรูปกันเยอะเลยค่ะ เดินมาไม่ถึง 10 นาที เราก็เจอร้านไอติมแล้วค่ะ ร้านสีขาวชมพูชมพู ชื่อร้าน Mary Milk Bar ร้านไอศครีมเจลาโต้ที่มีรสชาติใหม่ๆทุกวัน
อันที่เราเลือกมานะคะเป็น chestnut and cranberry ไปค่ะ
เออตื่นเต้นแหละ คนมันอยากกินนะเนาะ
ไม่หนาวเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยหนาว
ไม่ค่อยหนาวอ่ะเหงื่อออกแล้วเนี่ย
กินไอติมซะเลย
และระหว่างที่เรานั่งกินไอติม เราก็มองวิวของปราสาท Edinburgh ไปด้วย แล้วก็คุยกับพี่มิ้นว่ามื้อเย็นจะกินอะไรดี คุยไปคุยมาก็ได้ข้อสรุปว่า เออกลับบ้านเถอะ ยังอิ่มอยู่เลย และระหว่างทางเดินกลับไปสถานีเวเวอร์ลี่ เราก็เดินกลับทางใหม่ ไม่ใช่ทางเดิม และเราก็ไปเจอกลุ่มคนใส่หูฟังกำลังจัดปาร์ตี้ มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ว่ามันก็น่ารักดี และนี่ก็เป็นข้างหลังงาน Christmas Market นี่ Christmas Market และนี่สถานีเอดินเบิร์กเวเวอร์ลี่ ไปกลับหอกัน ขากลับคนก็ยังเยอะอยู่ แต่ก็ไม่พลุกพล่านเหมือนตอนขามา จาก Edinburgh เราก็นั่งรถไฟไปลงที่สถานีลูคาเหมือนเดิม พอถึงสถานีลูคาทุกคนก็หมดสภาพมากเลยค่ะ
ตอนนี้หมดสภาพแล้วค่ะ
และเราก็ขึ้นรถบัสกันค่ะ กลับหอพัก ขอบคุณพี่มิ้นที่พาเราเที่ยววันนี้ ไว้ไปเที่ยวกันใหม่ บาย
เวลา 1 ทุ่ม ครึ่ง เราก็ได้มาถึงหอพักของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปข้างในกันนะคะ กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย
How we sang the rooftops from one day to another. Oh, we will remember everything in blue. How we got.